สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พี่แก้วมีข่าวดีมาบอกได้รับข่าวดีมามื้อนี้ล่ะวันที่11มีนาปี2522นี้ทางรัฐบาลเกาหลีได้ประกาศยกเลิกการกักตัวสำหรับคนที่สิเดินทางเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้เนาะจ้าโดยเงื่อนไขก็คือ เริ่มยกเลิกการกักตัวนี้ในวันที่21มีนาปี2565เนาะจ้ะโดยที่คนที่สิมีสิทธิ์บ่ได้กักตัวก็คือคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็คือ3เข็มเนาะจ้ะแล้วก็ต้องฉีดนี่ฉีดเข็มที่3นี่บ่น้อยกว่า14มื้อแล้วก็บ่เกิน180มื้อหรือ6เดือนเนาะจ้ะส่วนในกรณีที่สำหรับคนที่ยังฉีดวัคซีนบ่ครบโดสเนาะจ้ะก็ยังคงการกักตัวไว้7มื้อคือเก่าส่วนคนที่สิเข้ามาแบบบ่ต้องกักตัวเนี่ยก็คือต้องตรวจโควิดแบบ CPR เนาะจ้ะก่อนเดินทางเข้ามาแล้วก็มาตรวจอีกที่หนึ่งวันที่6ถึงวันที่6ถึงวันที่6ถึงวันที่7ของการที่แบบเฮาเข้ามาฮอดแล้ว 6-7 มื้อน่ะเขาก็จะให้ตรวจอีกที่หนึ่งโดยเอาใช้แค่เครื่องตรวจ ATK แค่นั้นเนาะจ้ะแต่ก่อนหน้านี้ใช้ต้องตรวจแบบ CPR บัดที่นี้ก็บ่จำเป็นแล้วถ้าตรวจเจอเชื้อก็จั่งได้ไปตรวจ CPR ย้ำอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็มีหยังอีกล่ะส่วนประเทศที่ได้รับการยกเว้นก็คือว่าเขามาก็ต้องกักตัว7มื้ออยู่คือเก่าก็สิมีอยู่4ประเทศนำกันเนาะจ้ะมีปากีสถานอุซเบกิสถานยูเครนแล้วก็เมียนมาหรือว่าพม่านั่นเองเนาะจ้ะต่ออันนี้ต้องกักตัว7มื้อตามปกติที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ในเรื่องของการขยายเส้นทางบินการขยายการออกวีซ่าเขาก็สิพิจารณาเรื่อยๆอนุมัติเรื่อยๆแบบให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงก็สิเริ่มแบบว่าอนุมัติวีซ่าให้คนเข้ามาได้เพิ่มขึ้นเนาะจ้ะตอนนี้เขาก็ยังพิจารณาว่าในเรื่องของการสถานการณ์การควบคุมโรคของแต่ละประเทศแล้วก็ ก็ต้องติดตามไวรัสกลายพันธุ์เนาะจ้าว่ามันสิมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาบ่ในแต่ละประเทศเนาะจ้าคนที่ทั่วไปแบบว่าสิเข้ามาท่องเที่ยว อันนี้ก็ยังบ่ได้อนุญาตแบบเต็มรูปแบบเนาะจ้าบ่ทันได้อนุญาตว่าประเทศทันได้ประกาศว่าประเทศใดเข้ามาได้แน่หนึ่งในนั้นก็ยังทันได้มีประเทศไทยเนาะจ้าที่สิสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ แต่ก็ถือว่านี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คือสิเข้ามาได้ปกติเนาะพี่แก้วว่า แล้วก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆวันกันแล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆที่พี่แก้วได้รับข่าวดีมากเขาเพิ่งประกาศที่ 11 มีนาคม 2565 นี่ล่ะพี่แก้วก็เลยฟ้าวนำมาบอกมากล่าวให้ทุกคนได้รู้กันเนาะจ้าข่าวดีนี่บ่ควรเก็บไว้คนเดียว <laughs> เนาะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วในเด้อจ้าแล้วพ้อกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย